ข้างๆบ้านเนี่ยจะมีแบบสวนเล็กๆอะค่ะ เนี่ย แบบสวนแบบรกๆนิดนึง แต่ก็แบบว่ามีดอกไม้ดอกกุหลาบ ทุกคนดูสิ มีหอยด้วยอะ อร่อยไหมวันนี้ มันดอกมันจะใหญ่อะไรประมาณนี้ขนาดนี้ได้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจากช่องมาดามแอรี่นะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเอ่อเปลี่ยนสถานที่ออกมานั่งคุยกันตรงสวนนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นการเม้าท์มอยแล้วกัน วันนี้แอรี่คิดคอนเทนต์ไม่ออกอะ <laughs> ไม่รู้จะชวนคุยเรื่องอะไร จะพาดูสวนก็อืมก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะสวนแอรี่ <laughs> นี่ค่ะทุกคน มีแค่นี้จริงๆ อืม เอาเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังเรื่องเอ่อการทำสวนของแอรี่แล้วกัน วิวัฒนาการการทำสวนจากที่เริ่มทำสวนมา สิบสี่ วันนะคะ น่าจะได้ทำจริงๆเนี่ยคือ เจ็ด วันทุกคน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยฝนตกซะสามวัน แล้วก็นอนซะสี่วันค่ะ เดี๋ยวแอรี่จะพาดูสวนน้อยๆของแอรี่นะคะ จะพาไปดูตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำแล้วก็ค่อยๆดูวิวัฒนาการสวนน้อยๆของแอรี่มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพยายามตัดภาพบางส่วนมาเล่าให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะทุกคน เห็นชุดแบบนี้จริงๆมันต้องไปวิ่งหรือเปล่า แต่ แอรี่มีภารกิจใหม่ทุกคนก็คือแบบตอนย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีแบบเอ่อ สวนเล็กๆหน้าบ้าน ซึ่งตอนที่ย้ายมาเนี่ยมันเป็นช่วงเอ่อ winter นะคะ ซึ่งต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยมันก็จะไม่ออกดอกออกผลประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอเข้าหน้าสปริงปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกคน ดอกไม้ดอกหญ้าคือไม่รู้จะเป็นดอกไม้หรือเป็นดอกหญ้านะคะ มันก็ผุดขึ้นมาแบบรัวๆเลยอะจน มาไม่กี่สักอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ แอรี่ก็สังเกตเห็นเฮ้ยดอกกุหลาบ มันบางบางอย่างมันก็น่าจะเป็นต้นหญ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันควรจะต้องถอนไหม ทุกคนดูสิ มีหอยด้วยอะ บางอันก็ไม่รู้จริงๆนะว่าถอนไปอ่ะมันเป็นหญ้าหรือมันเป็นดอกไม้ ก็เอาเป็นว่าขอโทษแล้วกัน ทุกคน โอ๊ยผมรู้กันเลยไม่เอาดีกว่า ไม่ตัดแล้วกุหลาบ เดี๋ยวไปตัดอีต้นนั้นดีกว่าง่ายๆดีทุกคน พอดีวันนี้สามีก็แบบว่า อนุเคราะห์ทุกคนอนุเคราะห์ถุงมือมาให้แล้ว ต่อไปเราจะได้ทำสวน เอ่อดอกกุหลาบของเราจะได้อย่างแบบว่าได้อย่างปลอดภัยนะทุกคน ห้าโมงกว่าๆค่ะ เกือบหกโมงเย็นแล้ว มาทำสวนกันต่อนะคะ อร่อยไหมวันนี้ อร่อยไหม ทุกคนคือทำไว้แล้วแบบว่าจะ แบบเขาเรียกอะไรนะ ให้มันแห้งอะค่ะพอแห้งแล้วค่อยจะว่าจะเอาลงลงถุงใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบเอาดันฝนตกก็ลืมดูพยากรณ์อากาศนะคะ ก็เลยอะก็เลยต้องทิ้งไว้อย่างนี้อะค่ะ อืม ดูดอกกุหลาบหน่อยอะค่ะ อืม ดูสิคะเขาโรยแล้วอะแบบเขาเริ่มโรยแต่ว่าก็มีดอกใหม่ๆที่กำลังจะจะโผล่นะคะ วันก่อนแอรี่ทำล่าสุดอะค่ะ ก่อนที่ฝนมันจะตกมาเมื่อวานนะคะ แอรี่ทำตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะที่เป็นปางอะค่ะ เออไว้สามสามปางอะค่ะ ตั้งกอให้ตั้งกอเขาเรียกอะไรนะคะ กอต้นกุหลาบอะค่ะ ตั้งต้นกุหลาบเขาอะเออเขาก็แบบเขาก็อยู่ของเขาได้นะดูดิทุกคน อืม ปกติมันจะแบบ เอ่อลำต้นเนี่ยมันก็จะลงดินเลยนะคะ ทุกคนที่สังเกตเห็นว่าแบบเออส่วนใหญ่เนี่ย คือแบบดอกอะเขาไม่ได้ชูขึ้นอะเพราะว่าความที่ว่าเขาอยู่กับดินนานนะคะเออแอลลี่ก็ไม่ได้สังเกตเนาะตอนแรกๆอะอืม เนี่ย ทุกคนดูสิ เออแต่มันก็ยังดูสดชื่นนะเออ ไม่หนาวนะคะทุกคนเออไม่หนาวมากแต่ว่าก็เย็นๆนะคะ <laughs> ไม่เอ๊ะมันยังไงไม่หนาวแต่มันเย็นๆอืมตั๊กแตนน้อยเหรอคะเออเขาก็หลบแดดเอ้ยหลบหลบฝนเนาะ เขาแบบดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะต้นเนี้ยเออแอรี่ชอบชอบอืม เนี่ยค่ะวันก่อนแอรี่พรวนดินไว้อะค่ะพรวนดินไว้แล้วพอดีเลยฝนมันก็ลงมาสภาพมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นเลยนะคะทุกคนจากที่เห็นไปต้นคลิปอะค่ะเห็นไหม เออ แล้วฝนก็ลงมาก็ชุ่มฉ่ำเลยค่ะดูดิเนี่ย อากาศประมาณนี้นะคะ โอ้ย แล้วก็จะพามาดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆทุกคนที่อยู่ในพื้นดินที่เขาแอบอยู่ในพื้นดินค่ะ ไปค่ะ แอลลี่ชอบมากเลยอะเวลาเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้ค่ะเนี่ยเออ เขาก็อยู่ตามกิ่งไม้แต่กิ่งไม้นี้แอลลี่จะเอาทิ้งนะคะทุกคนอืม แต่เดี๋ยวให้เขาอยู่ไปก่อน อีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตค่ะทุกคน เป็นตั๊กแตนน้อยใช่ไหมคะเขาเรียกอะแอลลี่เรียกไม่ถูกนะคะทุกคนเออเขาจะอยู่ตรง ดอกไม้ อืม ตอนมีฝนเนี่ยเอ่อดอกมันจะหุบใช่ไหมคะทุกคนแล้วเขาก็จะแบบ แอบอยู่แอบอยู่ในกลีบดอกไม้อะค่ะอืม หนอนสีเขียวคนอุ๊ยเห็นไหม เดี๋ยวนะ จะเข้าไปใกล้ๆ กำลังกินบุบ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 อยู่เลยทุกคน โอ้ยกินอะไรลูกอืม สีเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย เออ อันนี้ถ่ายแบบใกล้ๆเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนกำลังกินอยู่เลยอ่ะ อืม แถวนี้ถ้าแบบ คือฝนตกมา สามสี่ วันนะคะทุกคน อากาศมันค่อนข้างจะเลยแบบ สดชื่นนะคะ เออ ตายละ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตคือวันนี้ เนาะ <laughs> เดือนใจเดือนยุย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  ใจเดือนทุกคนยุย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  ยุย น้องหอยค่ะ แอบซ่อนตัวอยู่ในใบไม้ เขาเห็นนะตัวเอง อืม ตัวเล็กตัวน้อยก็มีค่ะ เห็นปะ นี่ นี่นี่นี่มีซ่อนอยู่ มีซ่อนอยู่อีก ข้างใน แหม เห็นไหมคะ อืม ตัวนี้เป็นแมลงอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน อืม เขาหลบอยู่ใน เอ่อ กลีบกุหลาบนะคะ อืม แบบอารมณ์แบบกินเกสรดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอคะ เนาะ น่าจะประมาณนั้นน่ะ เออ เห็นไหม คือตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวเขาจะเล็กๆนิดเดียวเอง แต่แบบว่าซูมเข้าไปแบบมัน เฮ้ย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 มันมีเยอะแยะมากเลย มี มีมลงแมลงอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ใต้ดินนะคะ เออ และนี่ก็เป็นส่วนน้อยๆ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตเล็กๆในบ้านของแอรี่ค่ะทุกคน ใครชอบตัวไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ วันนี้แอรี่ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งให้กันมานะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง บ๊ายบายค่ะ